สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแกะ แคคตัสที่ได้จากงาน Cactus Bazaar Paradise Park ครับ นี่เลย ครับต้นแรกนะครับ ร่วงแล้วก้อนหินร่วงแล้ว จะเป็นโคน มโนราครับ มโนราสี ครบ ครับ นะครับ สันครบสีครบเลยครับ ต่อไปเลยครับ นี่อันนี้ก็เป็น T40 ครับ อันนี้จะเป็นร่องสีแดงๆออกชมพูชมพูครับ นี่สองต้นครับ ไปต่อนะครับ จะเป็นเอสโตไฟตัม อันนี้จะเป็น5ภูครับ เอสโตไฟตัม5ภูแทรก ต่อไปครับ อันนี้ของแถม สีหายหมดแล้วครับ รากก็ขึ้นแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถางครับ ราก น่าจะ ของแถมอีกครับ ราก เลยกระถางครับนี่ต้องเปลี่ยนครับ ต่อไป เป็น5ภูแทรกเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็5ภูแทรกนิดๆครับ นี่คนสวยครับ อันนี้5ภูเหมือนกัน แทรกเหมือนกันครับ ไปต่อเลย นี่อันนี้เป็น ที่ เขียนป้ายครับ มัลติคัลเลอร์ อันนี้สี สดอยู่ครับสด <laughs> สีแดง ขอบแดงๆครับ ปลายๆก็จะเหลืองๆก็ออกแดง อันนี้โคนไต้หวันครับ ไต้หวัน อันนี้ก็ ปลายหนามมัน ขอบปลายหนามมันจะมีส้มๆติดอยู่ครับ ก็เลยซื้อมา รอบๆปลายหนามครับ อันนี้ช้างครับ ยิมโนช้าง ยิมโนหนังช้างเปล่า ประมาณ ต่อไป อันนี้อะไร ซันสโตน โอเค นี่ครับ ครับ แอตโตอีกครับ อันนี้ นูน อันนี้ก็มีแทรกๆอยู่ลึกๆนะครับ ยิมโนไม้เมล็ดครับ อันนี้ เจ้าของไม่ตั้งชื่อให้ ต้องมาตั้งเองครับ แต่ก็ไม่ต้องตั้งครับ ต้องรอหน่อ รอเมล็ดก่อน อีกอันหนึ่ง นี่ อันนี้ร่องมาไม่ครบนะครับ ร่องชมพูครับ มาไม่หมดนะครับ มีแค่ครึ่งเดียว อีกฝั่งหนึ่งยังไม่มี ต่อไปเนี่ยเป็นเพอร์ไลท์ คูมิโคไลท์ ก้อนหินภูเขาไฟครับ ครับ กรวดทรายเอาไว้ปลูกแคคตัสครับ นี่ อันนี้ครับ ติชมได้นะครับ หรือว่ามีแลกเปลี่ยนอะไรก็ได้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้มาโชว์ให้ดูครับว่าซื้ออะไรมาบ้างครับ อันนี้ดูด้ามขนสวยครับ นี่ ขอบคุณครับ